เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber shygal Bunny มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อ shygal Bunny ด้วยนะ
มายแอนนัท
เอชื่อดอกไม้ดอกนี้หรือเปล่านะ นี่ชายก็เข้าป่ามาเพื่อตามหาดอกไม้ในตำนานเลยนะทุกคน ชายก็ได้ข่าวได้ อ่านเรื่องตำนานดอกไม้มาเขาบอกว่าในป่านี้น่ะ มีดอกไม้อายุวัฒนะอายุถ้าใครกินเข้าไปแล้วนะจะมีอายุเป็นหมื่นๆปีเลยหรือว่าแบบแข็งแรงมากน่ะชายก็เลยกำลังมาตามหาไอ้เจ้าดอกไม้อายุวัฒนะดอกไม้ในตำนานดอกนั้น นี่ก็เดินมาหาทั่วป่าและแต่ว่ายังไม่เจอเลยดอกนี้หรือเปล่านะไอ้หรือดอกนี้หรือดอกนั้นถ้าได้ไปนะชายเกิลคนน่ะคงไม่เก็บไว้กินเองหรอกคนหัวการค้าอย่างเราก็ต้องเอาไปขายนะสิเอาไปแบ่งทำทุน กินหนึ่งดอกอายุเป็นหมื่นๆปีใช่ไหมชายเกิลก็จะแบบว่าดอกหนึ่งก็จะแบ่งเป็นหลายๆส่วนแล้วก็เอาไปขายให้หลายๆคน <laughs> ชายก็น่าจะรวยนะแต่ตอนเนี้ยต้องตามหาดอกไม้ในตำนานดอกนั้นให้เจอก่อนเอ๊ะว่าแต่อยู่ไหนนะนี่ก็อยู่ในดงดอกไม้แล้วยังไม่เจอเลยเอ๊ะดอกนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ เอ๊ะหรือดอกนี้ มันดูไม่มีอะไรพิเศษเลยแต่เห็นเขาบอกว่าดอกไม้ดอกนั้นถ้าเราเห็นปุ๊บเราจะรู้ทันทีเลยว่ามันเป็นดอกไม้อายุวัฒนะดอกไม้ในตำนาน เอ๊ะ นี่ก็ยังไม่ใช่เอ๊ะหรือตรงนี้ไม่นะ เฮ้ยดอกไม้เป็นร้อยๆดอกใครจะไปหาเจอเนี่ยทั่วป่าขนาดนี้ โอ้งั้นก็ต้องเดินหาต่อไปแล้วแหละมันต้องมีดอกไม้สักดอกที่ใช่น่ะ โอ้ทางนี้ก็ดอกไม้เต็มเลยเอ๊ะอันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่า เอ๊ะไม่มีสะดุดตาเลยสักดอกเดียวหรือว่าจะมีคนเก็บไปแล้วน่ะคงไม่ใช่มีแค่ชายเกิลคนเดียวที่ได้ข่าวเรื่องตำนานนี้ ต้องมีคนอื่นด้วยแน่ๆเลย งั้นอย่างนี้ชายก็จะรอช้าไม่ได้แล้วต้องตามหาดอกไม้ในตำนานดอกนั้น
ให้ตายเถอะชายเกิลนะปล่อยให้บันนี่มาเดินอยู่คนเดียวตรงนี้ทำไมต้องแยกกันด้วยก็ไม่รู้ทางก็เปลี่ยวไปหมดว่าแต่ไอ้ดอกไม้ที่เราจะหามันคือดอกอะไรอะลืมไปหมดเลยนี่เดินไปเดินมาก็ลืมนะให้ตายเธอโอ้ใช่ดอกนี้หรือเปล่านะ ดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู เฮ้ไม่มีแฮะในน้ำจะมีดอกไม้กับเขาบ้างไหมเนี่ย ไม่มีตามซอกหินนี่ก็ไม่ใช่เอ้ยตายเถอะวันนี้ก็ต้องไปหากับเขาบ้างแหละว่าแต่มันดียังไงเนี่ยดอกที่ว่าเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะตรงนี้มีไหม ตายไม่ได้ขุดๆนี่มันจะเจอเห็ดเอาเห็ดเพาะ ไปหาชายเกิลดีกว่าชายเกิล
ดอกไม้อยู่ไหนนะนี่ก็เดินตามหาจนกลับมาถึงเต็นท์และ
หรือว่าดอกสีขาวนี้น่ะ
เอ๊ะดอกไม้
ดอกสีขาวนี่หรือเปล่าน่ะ
เอ๊ะหรือดอกสีเหลืองนี้
ดอกนี้ไหมน่ะ
เอ๊ะหรือดอกนั้นดอกไหน
อะไรมาถูหลังนี่
เหมือนจะชนอะไรแข็งๆ
เฮ้ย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 หนึ่งสองสามเอ้ยพับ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 
ดุกดิกดุกดิกด้วยอ่ะ ดุกดิกก็เจอเจอตัวนี้แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยเอา
ไอ ให้ตายเถอะบันนี้ก็กลัวหมดเลยนะชายเกิลตกหลุกคือดอกนี้ไหมเนี่ย
โอ้ฉันเจอแต่ดอกนี้ทั่วป่าเลยนะฉันว่ามันไม่ใช่
โอ้ยตายแล้วชายเกิลชายเกิลจะเอาดอกอะไรนะ
เขาบอกเป็นดอกในตำนานยังไงเล่าเขาบอกว่า
ใครจะไปรู้แล้วดอกในตำนานคือดอกแบบไหนนะ
ถ้าเรา ฉันก็ไม่เคยเห็นแต่เขาบอกว่าถ้ามัน มีนั้นมันจะแบบว่าสะดุดตามากเลยนะ
มันจะสะดุดตาเบ่งบานเลยเหรอ
ใช่ดอกไม้มันจะเตะตาน่ะ
ดอกไม้มันจะมาเตะตาเราได้ยังไงตาบอดไปหมดเลยชายเกิลดูสิอยู่ในซอกเหลือบนี้หรือเปล่าไหนลองส่องไฟดูสิ
เอ๊ะ
วันนี้จะเข้ามุดแล้วนะ ไม่เห็นมีเลยชายเกิล ฉันว่าไปหาตรงอื่นกันดีกว่า
โอ้ยงั้นก็ไปสิไปสิ
โอเคไปชายเกิลนำเลย
เธอต้องหาเธอต้องหาดอกที่มันเตะตานะเตะตาน่ะ เอะ เอะ
ใช่ดอกนี้ไหมที่มันเตะตาเนี่ย
โอ้
แต่ว่ามันยังไม่ได้เตะตาบันนี่เลยนะแต่ว่ามันเด่นมากเลยนะ
มันโดดเด่นมากมันไม่เหมือนดอกอื่นๆถ้ามันเตะตามันคงใช่น่ะแต่ว่า
นั่นไงเตะตาชายเกิลไปแล้วทีหนึ่งน่ะ
เออใช่ไม่ใช่ใช่หรือเปล่าโอ้
โอ้เดินไปไหนน่ะ
มันสวยมากเลยฉันก็ว่าต้องเป็นดอกนี้แน่เลยดอกไม้ในตำนาน
ดอกนี้แน่เลยชายเกิลเราเด็ดแล้วเราจะเด็ดยังไงอ่ะ
เอ๊ะเด็ด
โอ้มันเดินได้ด้วย
เก็บให้ครบทุกกลีบต้องเก็บให้ครบทุกกลีบฉันก็ไม่รู้เหมือนกันดอกในตำนานไงล่ะโอเคเป็นว่า
ดอกอะไรน่ะ โอ้มันตำนานเลยเหรอชายเกิลถ้าเราเด็ดมันจะเหี่ยวไหมน่ะ
เอ๊ ลองดูก่อนนะถ้าไม่เด็ดก็ไม่ได้กลับไปนะ
เริ่มเด็ดยังไงอ่ะ
เดี๋ยวชายเกิลจะลองเด็ดจากกลีบสีชมพูก่อนนะ
วันนี้จะเด็ดสีอะไรดีน่ะ
ชายก็เด็ดกลีบตรงนี้ จับไม่ได้เลยอยู่ไม่นิ่งเลยนี่มันดอกไม้ในตำนานเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ดอกไม้มันนิ่งนะปีนต้นไม้ปีนขึ้นไปเด็ด เฮ้บ ใช้ก็ดอกสีอะไรน่ะ
ก็ต้องเอาสีชมพูสิ
สีชมพูนะ
เก็บไปให้หมดนะมีทั้งหมดกี่กลีบเนี่ยโอเคก็กำลังปีนเกาะอยู่บนต้นไม้อยู่เอ๊ะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8มี8กลีบเราก็แบ่งขายกลีบละเท่าไหร่ดีน่ะ8 กลีบ
ไม่รู้ไอ้ชายเกิลเอาบันนี่เด็ดมาแล้วหนึ่งอ่ะ 2 3เฮ้บ
เอ๊ะฉันเด็ดมาได้3แล้วเหรอ
ใช่แต่กลีบมันเป็นกลมๆเล็กๆอย่างเงี้ยชายเกิลดูสิไปไหนแล้วอะ นี่ไงนี่ไงนี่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 
โอ้ได้เลยได้เลย
นี่นี่กลีบมัน
อ๋อเก็บ
ว่าแต่ถ้าเราเด็ดหมดมันจะรอดเหรอชายเกิลดอกไม้มันจะสวยก็ต่อเมื่อมันมีกลีบดอกเลี้ยงน่ะ
โอ้แต่มันจะเป็นยาอายุวัฒนะเลยนะถ้าเราไปขายเราจะรวยมากเลยถึงมันอยู่ในป่า
โอ้งั้นชายเกิลเก็บเอาไปเก็บไว้ในเต็นท์ไป
โอเคโอเคมันอยู่ในป่าแบบนี้มันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้หรอกถ้าเราเอาไปนะมันก็จะมีแต่รวยกับรวยสร้างประโยชน์ให้เราได้เยอะแยะ
ไปเก็บไว้ในเต็นท์เร็วเร็วเร็วไปเก็บไว้ในเต็นท์
เก็บเข้าเต็นท์ โอเค เก็บแล้วมีอีกไหมมีอีกไหม
ไหน เก็บอีกไปเอาอีกดอกมันที่ก็มาเก็บแล้วได้สองกลีบแล้วสองกลีบแล้วเอ๊ะ
ไหนอะ อยู่ไหนอะ
เดี๋ยววันนี้มันเด็ดได้แค่สองกลีบเองนะเดินขึ้นไปเด็ดอีกกลีบนึงเอ้ยเริ่มเฉาแล้วว่าชายเกิล
เออ โอ้แห้งเหี่ยว ให้ตายเถอะ
ให้ตายเถอะ
โอ้บันนี่ทำไมมันดูแห้งเหี่ยวแปลกๆมันไม่ชมพูพิงค์แล้วนะอย่างนี้ใครจะซื้อ
นั่นน่ะสิ ใครจะซื้อไม่รู้แต่ที่รู้เด็ดไปก่อนเถอะชายเกิลให้ตายเถอะเด็ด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 
โอ้ไหน ไหนก็ไหนไหนแล้วเด็ดก็
ไหนไหนเด็ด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 นี่ไง
ปีนฉันก็ขอปีนต้นไม้ไปเก็บ เหี่ยวขนาดนี้เด็ดนิดเดียวเหี่ยวแล้วน่ะ นี่เนี่ยเด็ดเด็ด เด็ดเด็ด
เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนล่ะ
อ้าวหาย
เอาไปอยู่นู่น
เด็ด
เด็ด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 ชายเกิล
นี่ฉันก็กำลังจะเด็ดมันอยู่นี่แน่นี่ เฮ้ยไปไหนอีกแล้วน่ะ ยาย
ไอ้ชายเกิลเดินอะไรน่ะ เฮ้ยชายเกิล
ดอกไม้ในตำนานมันเตะตาน่ะ
ให้ตายเถอะ เอาไป แต่ไม่ได้กินยาอายุวัฒนะเหรอเมื่อกี้น่ะ
ยังไม่ได้กินนะสิเอาไปเก็บในเต็นท์ซะก่อน
ปั๊มหัวใจก่อนแล้วกัน ชายเกิลเป็นไงพามาที่น้ำตกแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นบ้างไหมเนี่ย
รู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะ
ก็ดีแล้วนะให้ตายแต่ชายเกิลฉันว่าเราไม่ควรที่จะไปเด็ดดอกไม้อีกแล้วน่ะไม่เคยได้ยินเหรอที่เขาบอกว่าเด็ดดอกไม้ดอกหนึ่งเนี่ยสะเทือนถึงดวงดาว
โอ
อันนี้สะเทือนถึงซวงเลยนะเมื่อกี้นะชายเกิลโดนเตะตาเลยนะ
้ โอ้
อันนี้ว่าเรากลับบ้านดีกว่านะอย่าอายุวัฒนะอะไรกันนะทำให้เราต้องเป็นแผลฉันเราไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มค่าเราอย่าเสียเวลามาลงมือทำเลย
โอ้ โอ้ก็ได้ก็ได้โอ้ยฉันอุตส่าห์ลงทุนมาขนาดนี้เราก็ไม่ได้อะไรกลับไปเลยแต่ว่าฉันรู้สึกว่า
ไปกันดีกว่าชายเกิล
มันมีอะไรสักอย่างเตะตาฉันอีกแล้ว เออ
นั่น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 เหมือนดอกไม้มันกำลังดูดซับน้ำอยู่น่ะ
โอ้มันจะกลับมาเป็นสีชมพูพิงค์อีกรอบเหรอเฮ้ยจริงด้วยเออบันนี่มันเป็นชมพูพิงค์อีกรอบแล้วฉันว่าเราต้องไปเด็ดมัน
งั้นก็ไปเด็ดสิเด็ดเด็ดงาเด็ดเลย
นี่เอา
โอ้
โอ้ย เด็ดมันสิ ช่วยกันเด็ดช่วยกันเด็ด
เด็ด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 นี่นะนี่นะนี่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 เด็ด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 
นี่ โอ้ เด
เด็ด็เด็ดเด็ดวันนี้ก็เด็ดบ้างเลยนี่นี่นะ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 ไอ
ดเลย มานี่
ให้ตายแต่บันนี่โดนเตะใหญ่เลยดูดิ
เออไอ้ดอกไม้ในตำนานมันเตะตาฉันฉันว่าปล่อยให้มันเป็นดอกในตำนานต่อไปเถอะ
ดอกไม้นี่มันเตะตาจริงๆเลยนะ ให้ตายแต่ดอกอะไรเด็กไว้อยู่ในรู
<laughs>